Baby, tonight's the night.
5 คำถามยอดฮิตเกี่ยวกับ Progressive Lens น้อยนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาและ Progressive Lens มากกว่า 20 ปีนะคะ
ตั๊กค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาและ progressive lens มากกว่า 20 ปีค่ะ
จากครั้งที่แล้วที่ลงคลิปเกี่ยวกับเลนส์ชนิดต่างๆ โดยลูกค้าให้ความสนใจเกี่ยวกับ Progressive Lens โดย inbox สอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ 1. Progressive Lens ราคาแพงไหม
ค่ะจากหลาย ๆ ท่านนะคะที่สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยว่า Progressive Lens ราคาแพงไหม Progressive Lens นะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ แต่ให้เราเลือกให้ตอบโจทย์การใช้งานของเราเท่านั้นเองค่ะ
2. Progressive Lens ดีอย่างไร
Progressive Lens ดีอย่างไร Progressive Lens ดีอยู่แล้วค่ะ ที่จะทำให้คุณมองได้ทุกระยะ ทั้งระยะไกล ระยะกลาง ระยะใกล้ ในแว่นอันเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องถอดเข้าถอดออก ก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
3. Progressive Lens ปรับตายากไหม
Progressive Lens นะคะ ปรับตาไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ขึ้นอยู่กับความ sensitive ของแต่ละบุคคล
4. Progressive Lens ทำไมถึงปรับนานจัง
Progressive Lens ทำไมนานจัง เนื่องจาก Progressive Lens มีกระบวนการผลิตค่อนข้างซับซ้อนค่ะ รวมถึงเทคโนโลยีมากมายที่จะทำให้การใช้งานของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
5. ทำไมบางคนถึงใส่ Progressive Lens แล้วถึงไม่ประสบความสำเร็จ
ทำไมบางคนถึงใส่ Progressive Lens แล้วไม่ประสบผลสำเร็จใช่ไหมคะ น้อยมากเลยค่ะที่จะใส่ไม่ได้ การวัดสายตาที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเราเลือกโครงสร้างที่ไม่ตอบโจทย์การใช้งานนั่นเองค่ะ
หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หากท่านใดไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ